จะเป็นยังไงเมื่อเราต้องไปเจอกับมนุษย์ต่างดาวที่มีหัวยักษ์กับพลังควบคุมสภาพอากาศแถมยังเป่าโลกทั้งใบหายไปในพริบตาได้อีกด้วยว่าแต่พวกมันต้องการอะไรล่ะทำไมต้องมารุกรานโลกด้วยไปหาคำตอบกันได้ใน Rick and Morty season สอง อี พี ที่ ห้า ครับ และก็เหมือนเคยนะครับถ้าชอบคลิปของเรา Tooney Tunes ก็ฝากกดไลค์พวกเราด้วยนะและสำหรับใครที่อยาก donate ก็ทำได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เรื่องราวเปิดมานอกอวกาศเราจะได้เห็นเจ้าหัวกลมๆสีเหลืองที่ใหญ่เกือบเท่าดาวบินมาที่ดาวโลกของเราและไม่ว่ามันจะไปที่ไหนที่นั่นก็จะเกิดอุทกภัยเกิดภัยพิบัติจนพื้นที่ตรงนั้นราบเป็นหน้ากลองอยู่เสมอดูเหมือนไอ้หมอนี่มันจะควบคุมสภาพอากาศได้แฮะผู้สื่อข่าวรายงานถึงใบหน้าประหลาดนั่นและตั้งชื่อปรากฏการณ์นี้ว่าอามาเฮดดอนเราไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรเพราะมันบอกกับเราเพียงแค่ว่าโชว์ของให้ดูหน่อยว่าแต่ของอะไรที่มันต้องการล่ะรู้แค่เพียงว่าถ้าเราไม่เอาให้มันไปโลกเราจะต้องแตกสลายแน่ๆซึ่งปรากฏการณ์อามาเฮดดอนเนี่ยก็อยู่ในสายตาของริกกับมอร์ตี้ด้วยเช่นกันนะครับแต่เหมือนว่าไอ้คู่นี้มันจะไม่สนใจเท่าไหร่อะนะส่วนทางด้านเบสเจอรี่กับซัมเมอร์ก็ยังไม่เข้าใจว่าปรากฏการณ์นี้มันคืออะไรกันแน่บางทีมันอาจจะเป็นสารจากพระเจ้าก็ได้นะเจอรี่บอกซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ครูโกลเด้นโฟขี่เวสป้าผ่านมาพอดีเขามีหน้าที่มาชวนทุกคนไปสวดมนต์ที่โบสถ์เวลานี้ทุกคนต้องพร้อมใจกันภาวนาให้เรื่องนี้หยุดลงทุกคนก็งงว่าสวดมนต์มันช่วยอะไรวะภาพตัดมาที่ห้องประชุมแห่งหนึ่งคนใหญ่คนโตกำลังประชุมหารือกันในการแก้วิกฤตนี้กันอย่างเคร่งเครียดตอนนี้พวกเขาโชว์ทุกอย่างให้มันดูหมดแล้วแต่ก็ยังไม่ใช่ของที่มันต้องการสักทีส่วนนายทหารหัวรุนแรงอีกคนก็อยู่ให้ท่านประธานาธิบดียิงจรวดปรมาณูใส่หัวยักษ์นั่นอยู่ได้ซึ่งในขณะที่ทุกคนเถียงกันอยู่นั่นเองริกกับมอร์ตี้ก็กระโดดข้ามมิติมาที่นี่และโชว์ของไปหนึ่งทีด้วยการเปลี่ยนทหารที่จะจับกลุ่มพวกเขาให้เป็นงูจนคนในห้องเห็นว่าไอ้สองคนนี้มันมีของแน่ๆก็เลยปล่อยให้พวกเขาลองพูดดูว่าสองคนนี้จะมาต่อรองอะไรริกแนะนำตัวเองและมอร์ตี้ให้ทุกคนฟังและบอกว่าเขาตะลุยอวกาศมามากพอแล้วรู้ว่าไอ้หัวยักษ์เนี่ยมาต้องการอะไรก่อนอื่นเลยมันมีชื่อว่าโคมิลอนส์มันมาจากดาวซิกนัสไฟเอ็กซ์แพนเลิกพูดเรื่องนิวเคลียร์ได้เลยมันเป็นแค่ของเด็กเล่นของโคมิลอนเท่านั้นแหละซึ่งสิ่งที่มันต้องการจริงๆของที่มันอยากได้นั่นก็คือเพลงฮิตใช่ละครับเพลงฮิตนี่แหละถ้าดาวไหนไม่มีเพลงฮิตให้มันฟังดาวนั้นจะต้องล่มสลายท่านประธานาธิบดีเลยสั่งการให้ทุกคนติดต่อศิลปินดังเพื่อมาแสดงดนตรีสดให้โคมิลอนฟังที่ Area ห้าสิบเอ็ด แต่กลับไม่ง่ายแบบนั้นครับเพราะนักดนตรีดังของโลกตอนนี้เสียชีวิตหมดแล้วเพราะดันเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่งานแกรมมี่จนคนที่นั่นตายหมดรวมถึงศิลปินดังด้วยซวยซะแล้วล่ะครับแต่เดี๋ยวก่อนท่านครับยังมีคนรอดตายคนหนึ่งเขาคือไอซ์ทีและจะมาถึงที่นี่ในอีกสองชั่วโมงครับท่านท่านประธานาธิบดีสั่งให้ทุกคนจัดเตรียมห้องดนตรีให้ไอซ์ทีแต่งเพลงฮิตให้ดาวโลกและยังชวนให้ริกกับมอร์ตี้อยู่ทำเพลงด้วยกันอีกด้วยเพราะสองคนนี้ดูจะมีของแน่ๆแถมเข้าใจด้วยว่าโคมิลอนอยากฟังเพลงแบบไหน ภาพตัดกลับมาที่โบสถ์ดูเหมือนการสวดมนต์จะไม่ช่วยอะไรซะแล้ว ทุกคนกำลังดูตื่นตูมกันมาก โลกจะแตกอยู่แล้วยังจะมานั่งสวดมนต์กันอยู่อีก ครูใหญ่วาเจน่าที่ทนไม่ไหว ก็เลยลุกมาปลุกระดมทุกคนให้ทิ้งศาสนากันเถอะ มันไม่ช่วยอะไรเราแล้ว สิ่งที่เราเทิดทูนจริงๆ มันควรจะเป็นเจ้าหัวยักษ์บนท้องฟ้านั่นต่างหาก สิ่งนั้นมันควบคุมอากาศให้เราเห็นกันจะๆไม่ใช่คำภาวนาลมๆแล้งๆ ครูวาใจน่าเลยขอตัวออกไปกราบไหว้พระเจ้าตัวจริง ไม่ใช่พระเจ้าจอมปลอมแบบในโบสถ์ส่วนทางด้านริกกับมอร์ตี้ก็กำลังเดินทางไป Area ห้าสิบเอ็ด ด้วยยานบิน Black Hawk ก็จะโยนตัวลงไปกลางเวทีที่มีลำโพงยักษ์เต็มไปหมด ริกพร้อมมากกับการแสดงนี้ แต่มอร์ตี้ดูยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ววะ ถ้าไม่ทำก็ต้องตายเพราะโลกแตกอยู่ดี มอร์ตี้เลยจำใจจัด beat ชุดหนึ่งให้ริกร้องซะเลย ทั้งคู่โคตรเข้าขากันยังบอกไม่ถูก เพลงเพลงนั้นมีชื่อว่า Get Schwifty ซึ่งถ้าแปลตามเนื้อร้องที่ริกร้องนะครับ บอกเลยว่าโคตรเรทเรทแบบไม่ไหวเลยเอาเป็นว่าเพลง Get Schwifty ของริกกับมอร์ตี้เนี่ยทำเจ้าหัวยักษ์โครมิลอนอึ้งสุดๆไปเลย ภัยพิบัติต่างๆเริ่มหยุดลง ฟ้าที่มืดครึ้มเริ่มสว่างขึ้นทันตา ดูเหมือนโคมิลอนจะพอใจกับโชว์ครั้งนี้แฮะ มันถึงกับเอ่ยปากชมริกกับมอร์ตี้ว่าข้าชอบของของเจ้านะ ดีมากเลย แล้วมันก็บินกลับไป ริกกับมอร์ตี้และทุกคนต่างกระโดดโลดเต้น ดีใจ ในที่สุดพวกเขาก็ทำสำเร็จ โลกของเราปลอดภัยแล้วซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นพร้อมกันกับที่ครูวาใจนาคุกเข่าอ้อนวอนโคมิลอนอยู่หน้าโบสถ์ดูเหมือนการยอมศิโรราบแก่พระเจ้าที่แท้จริงเป็นหนทางที่ถูกต้องภัยพิบัติทั้งหมดหยุดลงเพราะเราให้ความเคารพเขาตอนนี้ทุกคนในโบสถ์เชื่อแบบนั้นและต่างยกย่องให้ครูวาใจนาเป็นศาสดาของที่นี่โดยที่ไม่รู้ว่าริกกับมอร์ตี้กำลังทำอะไรอยู่ซึ่งเบสที่ไม่เห็นด้วยกับการบูชาพระเจ้าอะไรนั่นเลยบอกไปว่าเราควรใช้เหตุผลมากกว่านะแต่กลับถูกคนที่โบสถ์มองด้วยสายตาแบบนั้นและจู่ๆแผ่นดินก็เกิดไหวขึ้นมาอีกครั้งทำไมกันเพลงมันไม่ฮิตพอเหรอหรือพวกมันต้องการอะไรอีกกันแน่ตอนนี้โลกทั้งโลกถูกดูดหายไปแล้วมาโผล่อีกที่หนึ่งซึ่งมีเผ่าโคมิลอนล้อมรอบเต็มไปหมดนี่มันเกิดอะไรขึ้นชาวโบสถ์เชื่อว่าการมาของพระเจ้าหลายองค์เพราะพวกเขาไม่พอใจที่เราคิดต่อต้านทุกคนเลยคุกเข่าขอโทษเพื่อแสดงความเคารพต่อพระผู้เป็นเจ้าขณะที่ทางรัฐบาลสหรัฐกำลังหาทางทำอะไรสักอย่างเพื่อขอเจรจากับมันและในที่สุดพวกเขาก็จับสัญญาณได้เราจะได้เห็นผู้คนจากต่างดาวกำลังเตรียมการแสดงให้โคมิลอนดูมันคือการแสดงเพื่อหาสุดยอดเพลงฮิตผู้ชนะจะได้เป็นอิสระแต่หากดาวไหนมีแต่เพลงห่วยดาวนั้นจะถูกระเบิดทิ้งด้วยรังสีพลาสมาและในกรณีที่ไม่สมัครใจดาวก็จะต้องโดนยิงด้วยเช่นกันเรียกว่ามัดมือชกกันของจริงซึ่งความจริงแล้วโคมิลอนตัวแรกคือแมวมองที่ตามหาดาวที่มีของที่ดีที่สุดแล้วเชิญมาประชันกันที่ดาวดนตรีเพื่อเฟ้นหาสุดยอดดาวที่มีของที่ดีที่สุดในจักรวาลนั่นเองดาวแล้วดาวเล่าถูกยิงหายวับไปด้วยรังสีพลาสมาข้อหาเพลงกระจอกเกินซึ่งความหวังหนึ่งเดียวของโลกนะตอนนี้อยู่ที่เขาสามคนแล้วว่าจะทำเพลงได้ถูกใจพวกมันไหม อืมทำไมมันดูไม่มีทรงเลยวะเนี่ย ซึ่งในอีกหกชั่วโมง โลกจะต้องทำการแสดงแล้ว พวกเขาจะต้องแต่งเพลงฮิตในเวลาที่จำกัด มอร์ตี้รู้สึกว่าตัวเองกดดันมากๆ ถ้าทำไม่สำเร็จ อย่างน้อยก็ขอพาครอบครัวมาที่นี่ แล้วพากระโดดข้ามมิติไปดาวดวงอื่นกันก็ยังดี แต่ริกไม่ยอม เพราะมันเสียศักดิ์ศรี แล้วอีกอย่างคือแบตมันจะหมด ถ้ากลับไปบ้านจะไม่มีแบตพอให้เดินทางมาที่นี่อีก ทั้งคู่ก็เลยเถียงกันไปมา แบบนี้โลกของเราจะรอดไหมเนี่ยส่วนทางด้านชาวโบสถ์ตอนนี้ครูใหญ่วาใจนาถูกแต่งตั้งให้เป็นศาสดาอย่างเป็นทางการ มันคือลัทธิศีรษะ สิ่งที่พวกเขาทำคือน้อมรับต่อพระเจ้า เพื่อเดินทางไปสู่สวรรค์ด้วยกัน และลัทธินี้ยังซื้อใจซัมเมอร์ได้ด้วย เขายื่นหมวกลัทธิให้กับพ่อแม่ และบอกรักพวกเขา แถมยังจะทำอาหารเย็นให้กินอีก ซึ่งไม่น่าเชื่อครับ ว่าเด็กดื้ออย่างซัมเมอร์เนี่ยจะดีขึ้นทันตาเห็นแบบนี้ อย่างน้อยความงมงายก็มีข้อดีไปอีกแบบนะ เบสกับเจอรี่คิด แต่ทว่างานสู่สวรรค์ที่ลัทธินี้จัดขึ้นกลับไม่สวยงามแบบที่คิด มันคือการส่งคนชั่วและคนที่ต่อต้านลัทธิขึ้นไปบนท้องฟ้าให้พระเจ้าชะล้างจิตใจ แล้วให้กลับมาเกิดใหม่เป็นทารก ซึ่งถ้าพูดกันง่ายๆนะครับ ใครไม่เข้าร่วมคือต้องถูกประหารเท่านั้น ดูเหมือนลัทธินี้จะไปกันใหญ่ซะแล้วส่วนทางด้านไอซ์ทีกับริกดูเหมือนจะเข้าขากันแฮะ แต่พอขนมหมดไอซ์ทีก็จะขอตัวกลับ ริกเลยเปิดประตูมิติไปขโมยขนมมาให้เพียบ โดยลืมคิดไปว่าตัวเองโกหกมอร์ตี้เรื่องแบตของปืนไป ทำให้มอร์ตี้หัวร้อนมากที่ถูกหลอก เขารีบคว้าปืนและกระโดดข้ามมิติออกไป โดยไม่สนคำห้ามของริกเลยแม้แต่น้อย มอร์ตี้โดดข้ามมิติไปโผล่ที่นั่นที่นี่เต็มไปหมด ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็หาบ้านไม่เจอสักที เพราะตัวเองไม่รู้วิธีตั้งค่าพิกัด จนสุดท้ายเขาก็เหนื่อยแล้วฟุบหลับลงไป แต่ทว่ากลับมีคนมาช่วยเขาไว้พอดี และคนคนนั้นคือมนุษย์นกนั่นเอง มนุษย์นกคนนี้เคยโผล่มาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในตอนสุดท้ายของซีซั่นแรกในงานปาร์ตี้นั่นเอง ตัดกลับมาที่ด้านของสองศิลปิน ดูเหมือนสถานการณ์จะไม่ค่อยดีนะครับ ไอซ์ทีไม่สนใจไม่เอาอะไรเลย ปล่อยให้ริกแต่งเพลงอยู่คนเดียว จนเขาเริ่มหัวร้อน แล้วก็เกิดการปะทะคารมกันขึ้น ไอซ์ทีเอ่ยปากออกมาเองว่าเขาไม่สนเลยสักนิดที่โลกจะแตก แล้วจู่ๆเขาก็กลายเป็นเอเลี่ยนน้ำแข็งซะอย่างนั้นนี่มันเชียอะไรวะเนี่ย ริกตกใจมาก ชื่อของไอทีไม่ได้เป็นแค่ฉายา แต่มันคือชื่อของเขาจริงๆเลยเหรอเนี่ย แล้วเขาก็บินออกไป ทิ้งให้ริกอยู่คนเดียว และในตอนนี้ความเชื่อมั่นในการแต่งเพลงให้เหล่าโคมูลอนพอใจ ดูจะพังลงซะแล้วล่ะครับ ทำให้นายทหารชั้นสูงอย่างเนธาน ที่ปกติก็เลือดร้อนอยู่แล้ว ควักปืนออกมาตบหน้าท่านประธานาธิบดี แล้วสั่งให้ทุกหน่วยเตรียมขีปนาวุธ ตอบโต้เต็มกำลังใส่โคมิลอนทันที ดูเหมือนเรื่องจะใหญ่กว่าที่คิดซะแล้วณดาวของมนุษย์นก เขาสัญญาว่าจะแกะรอยและหาพิกัดกลับโลกให้กับมอร์ตี้ แต่มอร์ตี้ยืนยันว่าจะกลับบ้านโดยไม่ไปหาริก แต่มนุษย์นกไม่ยอม เพราะการทิ้งริกโดยการใช้ปืนของริกเองเนี่ย มันคือการหักหลังกันนะ ที่นี่เขาไม่ทำแบบนั้นกันหรอก แถมมนุษย์นกกับริกยังผ่านเรื่องราวกันมามากมายด้วย เขาสัญญาว่าจะหาบ้านและหางานให้กับครอบครัวสมิธ แต่ยังไง มอร์ตี้ก็ต้องกลับไปช่วยริก ส่วนทางด้านลัทธิศีรษะ ตอนนี้เบธกับเจอรี่ถูกเชิญมาที่ประชุม เพื่อรับการเลื่อนตำแหน่งชั้นสูง เพราะเป็นครอบครัวตัวอย่างให้ทุกคนเห็นว่าการอยู่ลัทธินี้ทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงๆ แต่ทว่าพวกเขากลับไม่รับตำแหน่งนั้น เพราะครอบครัวสมิธรอคอยมากว่า สิบหก ปี ให้ซัมเมอร์รักพวกเขา สิ่งที่ต้องการมันก็มีแค่นั้นแหละ ตำแหน่งอะไรนั่นไม่ต้องการหรอก พวกเราพอใจที่จะอยู่แบบนี้แล้ว ทำให้คณะกรรมการของลัทธิศีรษะไม่พอใจอย่างมาก พวกคนบาปจะต้องถูกส่งไปสวรรค์ซัมเมอร์ที่ถูกลัทธิกลืนกินความคิดเข้าไปแล้ว ขออาสาส่งพ่อกับแม่ของเขาไปสวรรค์ด้วยตัวเอง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็ได้กลับมาเป็นทารกแล้ว ซัมเมอร์บอก โถไอเด็กเวรเจอรี่น่าจะคิดในใจตัดกลับมาที่ห้องอัด มอร์ตี้กระโดดกลับมาตามคำขอของมนุษย์นก และมาเจอประธานาธิบดีถูกมัดอยู่ ตอนนี้ทั้งคู่ต้องรีบแล้ว การแสดงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น แต่มันจะพังลงเพราะขีปนาวุธจะถูกสั่งยิงออกไปตอนแสดงได้ครึ่งโชว์ มันจะต้องเกิดหายนะแน่ๆ ท่านประธานาธิบดีเลยอาสาจะขับพามอร์ตี้ไปส่งที่ Area ห้าสิบเอ็ด เพื่อช่วยทำให้โชว์สมบูรณ์แบบมากขึ้นด้วยตัวเอง ทางด้านริกที่ไม่มีทางเลือกก็ต้องจำใจแสดงโชว์กร่อยๆด้วยตัวคนเดียว ทำให้หน้าของโคมิลอนเริ่มบูดเบี้ยวขึ้นมา ซึ่งจังหวะดันไปตรงกับที่ลัทธิศีรษะกำลังจะส่งเบธกับเจอรี่ไปสวรรค์พอดีเป๊ะ ซัมเมอร์ที่เห็นว่าการทำแบบนี้จะต้องทำให้พระเจ้าไม่พอใจแน่ๆ เลยรีบโดดคว้าพ่อกับแม่ของเธอไว้ เป็นเวลาเดียวกับที่มอร์ตี้และท่านประธานาธิบดีก็มาถึงพอดี ทั้งคู่เปิดตัวด้วยการโรยตัวลงมาหน้าเวทีอย่างเท่ทำให้โคมิลอนเริ่มจะพอใจ พวกมันดูจะชอบแฮะ ขณะที่มุมมองของลัทธิก็เข้าใจว่าการห้ามไม่ให้เบธกับเจอรี่ไปขึ้นสวรรค์เนี่ยทำให้พระเจ้าพอใจ ทั้งคู่ก็เลยรอดตายอย่างปาฏิหาริย์ท่านประธานาธิบดีประกาศต่อหน้าการถ่ายทอดสดทั่วโลกให้รัฐบาลหยุดยิงขีปนาวุธซะ แต่นายพลจอมหัวร้อนไม่ฟัง เขาปลีเข้ามากดปุ่มสั่งยิงทันที จรวดนำวิถีพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเข้าหาโคมิลอน แต่ก็ตามที่ริกบอกนั่นแหละครับ มันก็เป็นแค่ของเล่นชิ้นหนึ่งเท่านั้นแหละ เมื่ออยู่ต่อหน้าโคมิลอน จรวดไม่ระคายผิวมันเลยสักนิด แถมยังทำให้มันโมโหอีก ดาวดวงนี้ขัดขืนไม่ยอมโชว์ของ ระเบิดมันทิ้งซะ ตัดสิทธิ์มันขณะที่ศาสดาอย่างครัวใจหน้าก็กำลังหัวร้อนที่ปล่อยให้คนบาปรอดไปได้ยังไงก็โวกเวกโวยวายอยู่ตรงนั้น แต่ทว่าคำว่าตัดสิทธิ์มันของโคมิลอนทำให้ทุกคนในลัทธิเข้าใจว่าครูวาใจหน้าไม่ใช่ศาสดาอีกต่อไป ก็เลยรุมกระทืบเพราะหมั่นไส้มานานและที่ชอบสั่งนู่นสั่งนี่ตลอด แล้วจับเขาส่งไปสู่สวรรค์ซะเลย ตอนนี้สถานการณ์ทุกฝ่ายดูแย่ลงสุดๆ โลกจะแตกจริงๆใช่ไหมปืนพลาสมายักษ์ที่ชาร์จพลังเต็มที่ถูกสั่งยิงลงมากำจัดโลกทิ้ง แต่ทว่ากลับมีบางอย่างมาขัดขวางไว้ซะก่อน มันคือไอซ์ทีที่ตัดสินใจกลับมาช่วยโลก เพราะโลกทำให้เขาเห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่นั่นเอง ว่าแต่มันไปเห็นตอนไหนวะเนี่ยไอซ์ทีบอกคำสั่งเสียครั้งสุดท้ายว่าอยากจะดูโชว์ที่สุดยอดที่สุดของริกกับมอร์ตี้ ซึ่งโคมิลอนก็ยอมใจอ่อน และสุดยอดการแสดงของสุดยอดคู่หูแห่งยุคอย่างริกกับมอร์ตี้ก็เริ่มบรรเลงขึ้นอีกครั้ง โดยมีท่านประธานาธิบดีขึ้นมาร่วมแจมด้วย เพลงนี้จะต้องเป็นตำนานอย่างแน่นอน เพราะโคมิลอนพอใจมากๆ จนยกให้เพลงนี้เป็นเพลงที่ดีที่สุดจาก เก้า ร้อยแปดสิบแปด ซีซั่นที่ผ่านมาในรายการประชันดาวดนตรี และโลกก็ถูกส่งกลับมาอยู่ที่เดิมในที่สุด ตอนนี้ทุกคนรอดแล้ว ริกกับมอร์ตี้และท่านประธานาธิบดีกอดกันกลมเกลียว ฉลองความสำเร็จ ขณะที่ลัทธิศีรษะก็อึ้งสุดๆ เพราะตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่าลัทธิอะไรนั่นกับพระเจ้าของพวกเขาน่ะเป็นแค่การเชื่อมโยงผิดๆที่มาจากความเชื่อผิดๆของคนคนเดียวเท่านั้นเอง ลัทธิก็เลยถูกยุบไป อ้าว ชิบหายแล้วสิ แล้วครูวาใจหน้าที่โดนส่งไปสวรรค์นะ ท่านประธานาธิบดีกล่าวชื่นชมริกกับมอร์ตี้ถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ที่พวกเขาได้กอบกู้โลกเอาไว้ และสัญญาว่าจะขอความช่วยเหลือกับพวกเขาอีกในอนาคตอย่างแน่นอน เป็นอันจบตอนอย่างฮีโร่จริงๆ เป็นยังไงกันบ้างครับกับริกกับมอร์ตี้ อี พี นี้บอกเลยว่าโคตรกาว โคตรหลุด และก็ create มากๆเลยจริงๆนะครับ ก็ถือว่าได้ผ่อนคลายจากเรื่องปวดหัวบ้างอะเนาะ และก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ทุกคนสามารถ donate ให้พวกเราได้ตามช่องทางใต้คลิปเลยนะครับ หรือแค่กดไลค์คลิปให้พวกเราก็ดีใจสุดๆแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันตอนต่อไปนะครับ